คุณยายล้างขานะคะ จิ้มข่าอ่อนมาแล้วก็มาล้างในคลองนะคะ แล้วก็จะไปปอก ล้างเอาดินมันออกนะคะ ขยันจริงๆ หาของไปขายนะคะ คลองน้ำบ้านสวน ฝูงปลาซิวนะคะ
นอตัดสั้นมันเอาบ่ได้เอาไปเลย
เสร็จละ ล้างเสร็จละ คลองน้ำนะคะ ปลาขานะคะ ขาริมคลอง คุณยายก็มาจิ้มเอาแถวนี้นะคะ หญ้ากับขาสูงเท่ากัน คันล้อมนะคะ ฝูงปลาซิว ปลาซิวเยอะมากเลยนะคะ ไม่ได้จับกินนะคะปลาซิวเรา ดูนะคะ เยอะมาก ปลาธรรมชาติ ปลาขาทั้งหมดเลยนะคะนี่ โนนบ้านสวนเรา ขาริมคลอง เนี่ยนะคะปลาขา อันนี้ขาปลูกใหม่นะคะ ได้สองเดือนละ แทงหน่อใหม่ออกมา บวบลูกหนึ่งอยู่ข้างบนนะคะ เอาไม่ได้ สูงเกิน อีกลูกหนึ่งนะคะ เด็ดไปแกงใส่หน่อไม้ ดูแมงลักเราแก่หมดแล้วนะคะ แมงลักเรา ค่ะ ปลูกสองเดือนนะคะ อันนี้แม่มัน อันนี้ลูกมันติดแล้วนะคะ แทงลูกมันออกมาแล้ว แมงลัก ต้นมะต้นมะม่วง คลองน้ำเราขุดรอบที่เลยนะคะ สามไร่ ขุดคลองน้ำยาวเลยนะคะ